เมมโมรี่ แล้วก็ปอซาวน่าเจเจมวยไทยนี่มอบรางวัลพิเศษเพิ่มเติมนะครับให้กับนักชกที่ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยเตะก้านคอครับเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้ไปได้นี่รับไปอีก 10,000 บาทครับจากคุณจิ้นเจเจนะครับต้องขอบพระคุณด้วยและขอบคุณครับเพชรยินดีอาคาเดมี่จรัญสนิทวงศ์34ครับหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ดูแลครับบริหารงานอยู่รวมถึงสาสกุลยิมตลาดกลางและสวายลำลูกกาคลอง4ครับคุณหนึ่งนะครับฉัตรชัยสาสกุลมาอดีตยอดมวยแล้วก็อดีตแชมเปี้ยนโลกชื่อดังเลยครับ ดูแลบริหารงานแล้วก็สอนด้วยตัวเองเลยครับสำหรับสาสกุลยิมขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอาคาเดมี่รวมถึงมวยเด็ด789นะครับ คลองสวนภูรีสอร์ทและร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาตั้งอยู่ที่ซอยเกาะเรียน 23 นะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาดูแลและบริหารงานโดยคุณออมครับพร้อมด้วยคุณนิพาพันธ์พงศถิตขอขอบพระคุณครับ
มาตามกันครับยกนี้ยก3นะครับเกมเริ่มจะเปิดแล้วนะครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างนี่ครับงัดมาครับออกช่อง True for You กดหมายเลข24นี่ไปหวงไม่ได้ครับไปขี้งกอาวุธไม่ได้ตีได้ไหมครับถ้าตีไม่ได้กรรมการแยกเลยครับใกล้เชือก ลูกหลานจากภาคใต้เหมือนกันเลยนะครับทั้งเพชรทวีชัยแล้วก็ขุนเดชเริ่มโอ้โหดักแทงซ้ายครับเพชรทวีชัย
โอ้โหเกมเข้มข้นดีเหลือเกินครับถีบซ้ายกับขุนเดชครับโดนแข้งขวาสวนคืนมาครับก็เป็นการชิงจังหวะกันแหละครับสลับปล้ำวงในครับแต่ว่าวงในเนี่ยยังไม่ชัดยังไม่เร่งกันเท่าไหร่เน้นวงนอกก่อนครับดักแทงซ้ายเพชรทวีชัย จังหวะวงในครับไล่แขนขวางหน้าเอาต่างคนต่างล็อกครับจังหวะตีไม่ได้กรรมการแยกมาก่อนครับให้เริ่มต้นกันใหม่ครับอยู่ห่างๆออกอาวุธยาวๆไปก่อนครับเดินต่อครับเพชรทวีชัยโอ้ยหมัดซ้ายแต่ว่าโดนเตะซ้ายคืนมาเหมือนกันครับ
โอ้ยนี่ครับมาดูครับมาการออกอาวุธ โอ้โห ชุดนี้ครับพิกัดน้ำหนักประมาณ106 107 108นี่มาถือว่า สองคนนี้ถือว่าอยู่ในระดับหัวแถวเลยนะครับ โอ้ยโอ้ยจิ้มหมัดมา โอ้โหตอนนี้ยังไงครับโอ้โหดูการออกอาวุธนี่มาบรรทันกันอาวุธคล้ายๆกันเลยครับคุณน็อต
อาวุธไวด้วยนะครับมวยชุดเล็กๆนี่แหละครับพิมพ์นิยมเลยครับ จดจ้องนิดเดียวครับยกนี้นี่ของจริงมาแล้วนะครับ เราเห็นเพชรทวีชัยนี่มีขโมยต่อยหลายครั้งโดนแข้งขวาเอียงไปเหมือนกันครับ ดูในครับตั้งไว้ตั้งไว้ขวางไว้ตีได้ไหมครับ ยังไม่ได้ครับวงใน พยายามจะกดแขนไว้นะครับขุนเดชศิษย์แก้วประพลไม่ยอมให้ขึ้นคอเหมือนกันครับ
จังหวะวงในใช้ความแข็งแกร่งครับล็อกไว้ตั้งไว้ครับทางด้านของขุนเดชแต่ว่าเพชรทวีชัยไม่สนแล้วครับพยายามเปิดเกมพยายามหาจังหวะออกผู้โจมตีครับแข้งขวาเตะต่ำไปเนี่ยครับแหมซ้ายขึ้นบนเลยครับ ขวาไม่ถึงแต่ว่าซ้ายได้ครับว่ากันต่อ ขยับเดินขยับวนครับแข้งขวามาก่อนครับขุนเดชติดบังเพชรทวีชัยแก้ไหมขุนเดชไม่สนแล้วครับเดินบ้างครับดูครับโอ้ยมีศอกด้วยครับเพชรทวีชัย
โอ้โหนี่ครับมาถือว่าเป็นชุดมวยเก่งเลยนะครับของทางภาคใต้ โอ้โหกรรมการแยกก่อนครับ ในช่วงปลายยกที่3หมดยกพักครู่เดียวครับ แล้วก็ทันทีไปที่ขอนแก่นนะย้ำเลยครับ JJ มวยไทย JJ Fitness บอซาวน่าครับรวมถึง JJ by Memory นะครับสถานที่กว้างขวางเครื่องออกกำลังกายทันสมัยครับเปิดบริการเที่ยงวันถึง3ทุ่มทุกวันเลยทีเดียวก็บริหารงานโดยคุณจิ้น JJ นะครับเชิญพรรคพวกของคุณจิ้น JJ ไปเจอกันได้ที่ขอนแก่นแต่ว่าตอนนี้ยก4สนุกแล้วครับตอนนี้
เป็นยกที่ทั้งคู่นี้ต้องงัดมาแล้วนะครับใครมีของดีใครมีของเด็ดนี่ต้องโชว์ยกนี้แหละครับ พยายามจะเดินชวนทะเลาะบ้างนะครับขุนเดชเพชรทวีชัยซ้ายครับมาดึงตัวหลบสวยด้วยนะครับมาครับหมัดมาครับ คู่นี้นี่ใครจะฉวยจังหวะทำได้ดีมากกว่ากันครับอาวุธขายขึงซ้ายไปครับทางด้านขุนเดชพยายามจะชวนทะเลาะโอ้โหมาหลุดโดนทำโทษนะครับคู่นี้
เกือบไปเหมือนกันครับทางด้านของขุนเดชครับพลาดนิดเดียวครับแต่ดีว่าทางด้านของเพชรทวีชัยนี่สำเร็จโทษไม่ได้ครับสิ่งที่เห็นครับ3ยกกว่ามาถึงตรงนี้ครับความเร็วของเพชรทวีชัยนี่ดูจะเลื่อมๆแล้วครับต้องดูครับว่าทางด้านของขุนเดชครับยกนี้จะงัดอะไรมาแล้วครับที่เห็นอยู่ก็เปิดเกมเดินเข้าใส่แล้วครับหลังจากที่ตั้งรับมาก่อนหน้านี้ครับขุนเดชขยับเข้าไปครับมือหน้ายันยาวๆจะเตะซ้ายไม่โดนครับโดนถีบสกัดทำลายจังหวะไปก่อนแข้งขวาได้เอ้าแม่เพชรทวีชัยนี่ไม่รอแล้วครับพอโดนเตะก็สวนหมัดขวาคืนทันทีครับ
นี่ครับ ชุดนี้มาประเภทวัยรุ่นใจร้อนครับมาโดนปุ๊บเอาคืนทันทีเลยนี่ครับขวาไป มาวงในเกาะกันไว้ตีกันไม่ถนัดครับ ไม่ใช่มวยเข่าอาชีพด้วยกันนะคุณน็อตเนาะ
กรรมการปรีชาก็เลยแยกทันทีครับเพราะว่าในนี่ทั้งคู่ไม่ออกอาวุธแม่หลุดไม่ได้ เนี่ยแหละครับแม่ถ้าจังหวะหลุดนิดเดียวนี่โดนเลยนะครับซ้ายไปซ้ายมาครับขยับเอาคืนเอาคืนหมัดแล้วก็แม่ใกล้ใกล้ใกล้ตีได้ไหมครับล็อกไว้ก่อนกรรมการปรีชางัดออกมาอีกครั้งหนึ่งมันใกล้เชือกใกล้มุมไปอะครับ
ทำอะไรได้ไม่ถนัดก็ต้องแยกออกมาก่อนแล้วครับให้ยืนห่างๆครับมันจะได้คล่องตัวแม่ทางด้านของขุนเดชยกนี้นี่พอทำได้นี่เสียงเชียร์เสียงเฮจากพี่ๆแฟนมวยบนล็อกนี่สนับสนุนแล้วครับอ้าวนี่ครับแข้งขวาของขุนเดชเพชรทวีชัยเองก็มีแข้งขวาครับดูครับขยับดักแทงซ้ายไม่ครับโอ้ยมีศอกขวาครับขุนเดชมาดูในครับความแข็งแกร่งเพชรทวีชัยขึ้นคอได้ขุนเดชทำไงครับพยายามจะสอดในสอดได้ไหมสอดไม่ได้แต่ว่ายังตีไม่ถนัดเหมือนกันครับกรรมการต้องแยกอีกครั้งหนึ่ง
มาสู้กันต่อกลางเวทีจิ้มหมัดไปก่อนครับเพชรทวีชัย เรียกว่าคู่นี้นี่ดูแล้วมาใครชิงเดินนี่น่าจะมีภาษีดีกว่าเหลื่อมๆแล้วครับเดี๋ยวต้องดูครับ ชิงเดินออกอาวุธ
โอ้แต่ว่าเพชรทวีชัยนี่แกมาว่าเอาโดนศอกเหมือนกันครับ แต่ว่าเรายังไม่เห็นแผลแตกนะครับ วงในทั้งคู่ก็ไม่ใช่ประเภทเข่าตียันเช้าอะครับถ้าตีไม่ได้กรรมการปรีชาก็ต้องแยกทันทีครับ ขุนเดชสืบเท้าครับหาช่องครับเจาะได้ไม่ได้ครับ เพชรทวีชัยเนี่ยครับพอโดนแล้วแกโต้เลยครับไม่มีให้กินฟรีครับหมดยก
แล้วเป็นผู้ชนะและสามารถคว้าเข็มขัดแชมป์เกียรติยศของ True for You ไปได้เนี่ยจะมีรางวัลพิเศษอีก 50,000 บาทนะครับวันนี้ก็มี Angelic Clinic นะครับให้การสนับสนุนรวมถึง MZ Auto Car Mac Vision นะครับบริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดรวมถึงรถสวยจ่าเจตครับก็เรียกว่าเป็น 5 ผู้สนับสนุนหลักแล้วครับที่ทำให้นักชกที่เป็นแชมเปี้ยนนะครับสามารถป้องกันหรือว่าชิงแชมป์ได้ของ True for You นี่รับไปเลยอีก 50,000 บาทครับต้องขอบพระคุณครับ
รองไก่แก้วประพลนี่สั่งเวียงหมัดแล้วนะครับต่อยหมัดแล้วนะครับขุนเดชศิษย์แก้วประพลครับเพราะว่าถ้าไปเล่นจังหวะฝีมือนี่มาดูว่าเพชรทวีชัยแกเร็วกว่ากิ๊กหนึ่งอะครับแล้วมวยฝีมือด้วยกันนี่ถ้าเร็วกว่านี่เป็นงานยากเลยครับ โดนไม่โดนครับ คนที่เชียร์ขุนเดชศิษย์แก้วประพลก็ต้องเนี่ยครับกำปั้นขวาครับโอ้ตีนซ้ายหน้าเอาขวาอีกทีครับเป็นมวยที่ออกได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับเพชรทวีชัย มวยแบบนี้ว่ากันว่าชกยากเหลือเกินนะครับ
ก็เก่งทั้งรุกและรับแล้วครับทางด้านของเพชรทวีชัยครับจังหวะเดินทำก็ทำได้ดีครับตั้งรับก็ชกค่อนข้างละเอียดต้องดูครับขุนเดชยังมีความพยายามครับขยับเข้าไปครับปรับแผนตัวเองครับหลังจากที่ตั้งรับ เปิดเกมเดินเข้าไปครับ เน้นต่อยหมัดในช่วงต้นยกแต่ตรงนี้ครับหมัดไปไหนครับขุนเดชถ้าจะพลิกเกมชั่วโมงนี้ครับแฟนมวยก็มองว่าต้องหมัดอย่างเดียวแหละครับต้องดูครับว่าเพชรทวีชัยจะพลาดหรือไม่ครับมาถึงตรงนี้นี่ค่อนข้างละเอียดครับอ้าวขุนเดชไม่ยอมครับยังไม่หยุดครับขยับเข้าไปนี่ครับ1 2 3พอต่อยได้แล้วก็กอดเลยครับทางด้านของเพชรทวีชัยครับป้องกันตัวไว้ก่อนแล้วครับ
ถือว่านี่โอ้ศอกมาแต่ว่ามันยังไม่เข้าจุดโฟกัสครับแต่ว่าได้ลุ้นนะครับเวลาอีกเกือบ1 นาที มาอ่ะเดี๋ยว แต่ดูครับโอ้โหไฟแดงครับเพชรทวีชัยจากกระบี่ วันนี้กินจังหวะกันนิดนึงแหละครับ พละกำลังการฟิตซ้อมนี่ยังเต็มถังหายห่วงด้วยกันทั้งคู่แหละครับเรียวแรงนี่ไม่มีตกแต่ว่า หาจังหวะเขาทำแบบเหมาะเหม็งนี่มันยังไม่ชัดเจนนะคุณน็อตเนาะ
แกชกเบิร์ดเลยนะครับโอ้โหดูครับ สายตา IQ นี่เหลือกินเหลือใช้เลยนะครับเพชรทวีชัย เอาหมัดดึงหลบสวยครับยังดึงได้อยู่นะครับและจบคู่นี้ห้ามพลาดเลยนะครับคู่ต่อไปสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยครับเจอกับยอดศิลป์รถสวยจ่าเจตนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เป็นยอดศิลปะนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นยอดศิลป์ครับไฟนี้ ก็ติดตามกันนะครับคู่ต่อไปแล้วก็คู่รองของเราวันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ดูไม่ได้ครับเพราะว่ามีเข็มขัดที่ว่าง2สถาบันเป็นเดิมพันเลยนะครับในรุ่นน้ำหนักฟลายเวทครับ ดินเนื้อทองหมวดพง191ครับเจอกับเพชรเดชวอสังประภัยครับชิงตำแหน่งแชมป์ที่ว่างนะครับของ True for You แล้วก็เวทีมวยราชดำเนินครับพร้อมกับเงินรางวัลอีก 50,000 บาทนะครับจาก True for You ครับใครที่เป็นแชมเปี้ยนนะครับแล้วก็สมิงเดชกับนาบิวคู่เอก ครบ5ยกแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับคู่เปิดหัวในศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองครับที่สนามมวยราชดำเนินครับ
กรรมการพิชาสาวิการครับเดินเก็บใบคะแนนครับจากกรรมการศาสตราสุภาสายครับชยุทธขำนเรศและใบสุดท้ายครับสินชัยจุลวงศ์และหันไปที่มุมแดงครับทางด้านของเพชรทวีชัยปอพิคเนตครับเอาชนะคะแนน ขุนเดชสิทธิ์แก้วประพลไปครับในการชกคู่แรกครับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองครับเดี๋ยว